โชว์หน่อย
สวัสดีครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 20 กรกฎาคม 2567 ตรงกับวันอาสาฬหบูชา ผมได้เดินทางกลับมาที่ อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาครับ มาเยี่ยมพ่อแล้วก็มาดู การปลูกต้นอีนูน นะ วันนี้คุณป้า จากบ้านอื่น
บ้านแปง
บ้านแปลงเนาะ ตำบลบ้านแปลงอำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา ถูกใจกับอีนูน
มาแก่คุณบอกรสชาติ
นะครับ รสชาติเป็นยังไงคุณป้า
คุณรสชาติอันนี้มันไม่ขม มันจะออกหวานหน่อยๆ
หวาน มันไหม
มัน
แล้วก็
แล้วกิน
อร่อยใช่ไหมกินดี
อร่อย กินดี
แพงไหมเนี่ย
ไม่แพง
ไม่แพง <laughs> อันนี้คืออีนูนเนาะ
จ้ะ
หรือว่าผักสาบ ปลูกไว้ตอนนี้70ต้นนะครับ ถ้ายังไงแล้วก็
ผักสาบ
ใช่ใช่ผักสาบ รสชาติหวานมันขมปลาแรมปลาแรมเนาะ แล้วก็มาซื้อบ่อยไหมป้า
บ้านแปงมาบ่อย
มาบ่อยนะติดใจในรสชาติเนาะนี่เป็นภาษาโคราชเลยครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตป้านะ <laughs> เอาไปถ่ายทำ <laughs> ขอบคุณมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายทำรายการผักอีนูนกับผักสาบขอบคุณครับคุณป้า วันนี้ตั้ง40 บาท <laughs> เห็นไหมเห็นไหมขอบคุณครับ แต่จริงๆแล้วถูกครับป้า
จ้ะ
จริงๆก็ขายโล200
ป้ากลับก่อนเด้อ
จ้ะ
จ้ะ